กลับกันแล้วเหรอ บาย พ่อมาถึงยานี้ <laughs> เอา รีบไปไหน <laughs> เธอวิ่งเป็นหมาเลย นี่เดินนะทำไมไม่วิ่งกับเขาอะ ถึงแล้ว เอาวิ่งอีกคนนึงเอา <laughs> ตะวันตกดินแล้ว ไปเข้าคอก เข้าคอกเข้าคอก เข้าคอก มอง เข้าคอกเข้าคอก ชกน้อยชกน้อยมันก็ชีจี ไปก็ถึงเขาอยู่ไม่แย่งกับเขาเยอะยาว บายบายเข้าคอกดีนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ ก็จะเข้าดึกดึกดื่นดื่นดื้อจริงๆมันไปอยู่หน้าบ้านอีกนะ ไม่เข้ายังเล่นอยู่ กระโดดกันยิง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  คือคลื้นกัน มันลงมาทำไม ไม่ปิดคอกมันเนอะ มันงงหรือเปล่าว่าทำคอกใหม่ ไอ้อ้วน แล้วมันมาวะ ว่ามันเฮ้ยมาเล่นไป นี่ใหม่มันก็อยู่ในบ้าน